สวัสดีค่ะ หลังจากที่ได้ทำคลิปที่ไปเรียนที่มหาลัยแล้วก็แบบออนไลน์ไปแล้วนะคะ ก็ได้รับความสนใจแล้วก็มีคำถามเข้ามามากมายเลยค่ะ ก็เลยรวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำคลิปรีวิวแล้วก็ตอบคำถามเกี่ยวกับการมาเรียนภาษาเกาหลีที่ Korea University ขึ้นมาค่ะ แต่ก่อนจะไปดูเนื้อหากันค่ะ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แล้วก็กด subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตอนนี้มีช่องทางการติดต่อใหม่เป็น Instagram แล้วนะคะ ยังไงก็เข้าไป follow กันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ก่อนอื่นจะอธิบายเกี่ยวกับศูนย์ภาษาเกาหลีของ Korea University ก่อนนะคะ ปกติแล้วที่นี่จะมี 4 โปรแกรมเรียนด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ 1 Regular Program เป็นโปรแกรมเรียนภาษาเกาหลีทั่วไปค่ะสำหรับชาวต่างชาติ หรือว่าคนเกาหลีที่มาจากต่างประเทศ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่จบการศึกษามัธยมปลายแล้ว หรือคาดหวังว่าจะจบค่ะ ต่อไปก็คือ Short Term Intensive Program ค่ะ เป็นโปรแกรมเรียนภาษาเกาหลีระยะสั้นๆ 3-4 สัปดาห์สำหรับชาวต่างชาติหรือว่าคนเกาหลีที่มาจากต่างประเทศ หรือว่าบุคคลทั่วไปที่จบการศึกษามัธยมปลายแล้ว หรือคาดหวังว่าจะจบเหมือนกันค่ะ ต่อมาก็คือ Youth Summer School ค่ะ โปรแกรมเรียนภาษาเกาหลีระยะ 4 สัปดาห์สำหรับผู้เรียนอายุ 14-18 ปี และสุดท้าย Tutor Training Course ค่ะ เป็นโปรแกรมเรียนภาษาเกาหลีสำหรับเพื่อเป็นครูสอนภาษาเกาหลีโดยเฉพาะค่ะ ผู้เรียนก็จะเป็นคนเกาหลี หรือว่าเป็นชาวต่างชาติที่มีผลสอบ TOPIK ระดับ 5 ขึ้นไปนั่นเองค่ะ แต่ที่จะพูดถึงและรีวิวกันนั่นก็คือ Regular Program ค่ะ เพราะว่าเราเรียนโปรแกรมนี้มา โดย Regular Program ก็จะมีด้วยกัน 2 คอร์สค่ะ นั่นก็คือ General Korean Course สำหรับเพื่อเอาภาษาเกาหลีไปใช้ในชีวิตประจำวันทั่วๆไปค่ะ แล้วก็อีกคอร์สหนึ่งก็คือ Academic Korean สำหรับผู้ที่จะเรียนต่อมหาวิทยาลัยในเกาหลี หรือว่าเพื่อสอบ TOPIK หรือเพื่อทำงานค่ะ ส่วนตัวเราเองเคยเรียนมาแล้วทั้ง 2 คอร์สค่ะ Academic Korean นี่เกริ่นให้ฟังก่อนเลยว่ายากกว่าแล้วก็เรียนหนักกว่ามากๆเลยค่ะ ถ้าอยากรู้ว่ายากกว่ายังไงรอติดตามได้ใน EP ต่อไปนะคะ กลับมาที่เนื้อหาของ Regular Program นะคะ ตะกี้ที่บอกไปว่า Regular Program จะมี 2 คอร์ส นั่นก็คือ General Korean กับ Academic Korean ทั้ง 2 คอร์สก็จะแบ่งเป็นเลเวลที่ 1-6 และเลเวลที่ 7 ที่เรียกว่า Research Class ค่ะ โดยใน 1 ปีจะแบ่งเป็น 4 เทอม 1 เทอมใช้เวลาเรียน 10 สัปดาห์ค่ะ แบ่งเป็นเทอม Spring เทอม Summer เทอม Fall แล้วก็เทอม Winter ค่ะ โดยทั้ง 2 คอร์สจะมีเรียนฟัง พูด อ่าน เขียน สอบกลางภาคและปลายภาค แล้วก็โปรเจกต์ present เพื่อจบภาคเรียนหรือจบการศึกษาด้วย อาจจะเป็นเขียนเรียงความ เขียนรายงาน ทำคลิปวิดีโอ present PowerPoint หน้าชั้นเรียน แตกต่างกันไปแล้วแต่เลเวลค่ะสำหรับเลเวลที่ 1-6 เรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนเลเวลที่ 7 เรียนจันทร์ถึงแค่พฤหัส ใน 1 วันจะเรียนวันละ 4 ชั่วโมง และแบ่งเป็นภาคเช้า เริ่ม 9 โมงถึงบ่ายโมง และภาคบ่ายเริ่มบ่ายโมง 45 ถึง 5 โมง 45 ในคอร์ส General Korean จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนิดนึงค่ะ คือเลเวลที่ 1-5 มีให้เลือกเรียนได้ทั้งภาคเช้าและภาคบ่าย ส่วนเลเวล 6 มีให้เรียนแค่ภาคเช้า และเลเวล 7 มีให้เรียนแค่ภาคบ่ายเท่านั้น ส่วนคอร์ส Academic Korean ทั้งเลเวลที่ 1-6 มีให้เรียนแค่ภาคบ่ายเท่านั้นค่ะ มาถึงเรื่องที่ทุกคนถามกันเข้ามามากนั่นก็คือค่าเทอมนั่นเอง เตรียมเครื่องคิดเลขมาเลยนะคะ ราคาคอร์ส General Korean และ Academic Korean จะอยู่ที่ 1,750,000 วอนค่ะ คิดเป็นเงินไทยตาม rate ที่โน้ตไว้ให้ด้านล่างก็จะประมาณ 17,477 บาท และมีค่าสมัคร 60,000 วอนก็จะประมาณ 1,628 บาท รวมค่าสมัครกับค่าเทอม ทั้งหมดที่จะต้องจ่ายในครั้งแรกที่จะเริ่มเรียนที่นี่เลยก็จะอยู่ที่ 1,810,000 วอน หรือประมาณ 48,833 บาท ราคาเท่ากันทุกเลเวลค่ะ และเลเวล 7 จะอยู่ที่ 1,400,000 วอน หรือประมาณ 37,981 บาท แต่ในเลเวลนี้จะเรียนได้เฉพาะคนที่จบเลเวลที่ 6 แล้วเท่านั้นค่ะ แล้วก็ราคาทั้งหมดที่บอกไปนี้นะคะ ยังไม่รวมค่าหนังสือเรียนแล้วก็หนังสือแบบฝึกหัดอีก ราคาแต่ละเลเวลก็จะไม่เหมือนกันค่ะ ก็จะประมาณ 50,000 วอนได้ ส่วนหนังสือหน้าตาจะเป็นยังไงแล้วก็มีเนื้อหาอะไรบ้าง รอติดตามได้ใน EP ต่อไปค่ะ ต่อไปจะมาพูดถึงวิธีการสมัครเรียนค่ะ จะแบ่งเป็น 2 กรณีก็คือแบบมีวีซ่านักเรียนกับไม่มีวีซ่า แต่ที่จะเล่าให้ฟังคือแบบมีวีซ่าประเภท D4 ค่ะ D4 Visa คืออะไร D4 Visa คือวีซ่านักเรียนหลักสูตรภาษาเกาหลีหรือวีซ่าฝึกอบรมค่ะ มีระยะเวลาไม่เกิน 2 ปี ต่อวีซ่าได้ครั้งละ 3 เดือน สามารถออกเป็น Work Permit เพื่อทำงานพาร์ทไทม์ได้หลังจาก 6 เดือนที่เริ่มเรียนค่ะ โดยการจะสมัครเรียนแบบได้ D4 Visa จะต้องทำการสมัครและจ่ายเงินเป็นจำนวน 2 เทอมขึ้นไป เท่ากับว่าจะเริ่มเรียนที่นี่ต้องจ่ายเงินเป็นจำนวน 3,560,000 วอน หรือ 91,190 บาทโดยประมาณค่ะ ถ้าจะเรียนน้อยกว่า 2 เทอม ทางศูนย์จะไม่ออกเอกสารเพื่อขอวีซ่าให้เพราะว่าระยะเวลาสั้นเกินไปค่ะ แล้วก็ช่วงนี้มีโควิดเข้ามาเกี่ยวด้วย ถ้าจะเข้ามาเกาหลีก็ต้องมาแบบมีวีซ่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าอยากมาเรียนที่นี่แบบไม่มีวีซ่าก็พูดได้เลยว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ค่ะ ทีนี้จะทำยังไงให้ใช้วีซ่านี้ได้ครบ 2 ปี ส่วนตัวทำแบบนี้ค่ะ ก็คืออย่างที่บอกตอนแรกว่าจะได้ D4 Visa จะต้องสมัครและจ่ายค่าเรียนครั้งแรก 2 เทอมขึ้นไป ก็จะได้วีซ่าระยะเวลา 6 เดือนมาค่ะ หลังจากนั้นก็จ่ายเงินลงเรียนครั้งละ 1 เทอมเรื่อยๆจนครบ 2 ปีก็ได้ หรือใครทุนหนาหน่อยจะจ่ายทีเดียว 8 เทอมเลยก็ได้ค่ะ แต่อยากให้มั่นใจว่าจะไม่เทกลางทางแล้วก็อยู่เรียนจนครบนะคะ เพราะว่าค่าเทอมไม่ถูกเลยค่ะ สรุปแล้วถ้าจะเรียนให้ครบ limit วีซ่า 2 ปีเลย ก็จะต้องลงเรียน 8 เทอมนั่นเองค่ะ แต่จะไม่เรียนจนครบ 2 ปีก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย แต่ว่าอย่างน้อยต้องเรียน 6 เดือนค่ะ แล้วก็ช่วงเวลาการสมัครเรียนก็ตามตารางที่ทางศูนย์แจ้งไว้ในเว็บไซต์ตามนี้เลยค่ะ ทีนี้มาพูดถึงขั้นตอนการสมัครกันบ้างนะคะ ก็เริ่มจากเอกสารที่จำเป็นจะต้องมีค่ะ นั่นก็คือ 1 ใบสมัครเรียนค่ะ โหลดได้ที่เว็บไซต์ค่ะ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวพร้อมแนบรูปถ่ายขนาด 3.5 x 4.5 นิ้วพื้นหลังสีขาวค่ะ อันนี้ไว้ทำบัตรนักเรียนนั่นเอง แล้วก็ 3 สำเนา statement บัญชีธนาคารที่มีเงินไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 300,000 บาทค่ะ สามารถใช้ statement ของคนในครอบครัวได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีเอกสารยืนยันเพิ่มเติม แล้วก็อันนี้เพื่อช่วยการันตีว่าเรามีสถานะทางการเงินค่อนข้างดีค่ะ จะไม่หนีวีซ่าไปทำงานเป็นผีน้อยนั่นเอง ต่อมาก็คือใบทรานสคริปต์ภาษาอังกฤษค่ะ ที่ต้องรับรองจากกงสุลไทยและก็สถานทูตเกาหลีค่ะ ถ้าไม่รับรองเอกสารมาจะใช้ไม่ได้เลยค่ะ จริงๆ แล้วหน้าเว็บของศูนย์ไม่ได้แจ้งว่าจะต้องใช้เอกสารตัวนี้นะคะ แต่ว่าตอนที่เราไปยื่นเอกสารเนี่ยเขามาขออันนี้ที่หลังค่ะ ก็เลยมาบอกไว้ก่อนค่ะ และสุดท้ายเอกสารรับรองที่เขียนโดยคนเกาหลีอายุ 20 ปีขึ้นไป และต้องไม่ใช่บุคคลว่างงานค่ะ ก็พูดง่ายๆว่าต้องเป็นคนเกาหลีที่มีงานทำมาเขียนเอกสารรับรองว่าเราจะไม่หนีวีซ่าไปเป็นผีน้อยที่ไหนนั่นเองค่ะ โดยปกติจะไปเกาหลีแล้วไปสมัครที่นั่นเลยก็ได้ หรือว่าจะส่งเอกสารไปก่อนก็ได้ค่ะ ทางเราตอนแรกก็เข้าเกาหลีไปตอนยังไม่มีโควิดนะคะ ก็เข้าเกาหลีไปแบบวีซ่าท่องเที่ยวไปก่อน แล้วก็ไปเขียนใบสมัคร แล้วก็ไปยื่นเอกสารด้วยตัวเองที่ศูนย์ค่ะ แต่อย่างที่บอกตอนแรกว่าถ้าจะเข้าเกาหลีมาช่วงนี้จะต้องมีวีซ่า เพราะฉะนั้นคิดว่าส่งเอกสารไปแล้วก็ติดต่อไปทางเมลจะดีกว่าค่ะ หลังจากเตรียมเอกสารพวกนี้แล้วนะคะ ก็ทำตามขั้นตอนที่ทางศูนย์แนะนำตามนี้เลยค่ะ ก็คือยื่นเอกสารแล้วก็รอเช็คผลการสมัคร หลังจากนั้นก็ทำการชำระค่าเทอมพร้อมค่าสมัครค่ะ เสร็จแล้วก็ส่งข้อมูลการโอนเงิน แล้วก็ข้อมูลอื่นๆให้ทางศูนย์ พอทางศูนย์เช็คว่าได้รับเงินเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะออกเอกสารตอบรับเข้าเรียนมาให้ค่ะ เราก็เอาเอกสารตอบรับเข้าเรียนมาดำเนินการขอวีซ่านักเรียนค่ะ โดยเราจะต้องทำการขอวีซ่านักเรียนเองนะคะ อันนี้ทางศูนย์ไม่ได้ทำให้ค่ะโดยมีเอกสารที่ต้องใช้ก็คือ 1 ค่ะ แบบฟอร์มขอวีซ่าโหลดได้ที่เว็บ Hi Korea ค่ะ 2 เหมือนเดิมค่ะ รูปถ่าย 3.5 คูณ 4.5 พื้นหลังสีขาว อายุไม่เกิน 3 เดือนค่ะ ไปถ่ายที่เกาหลีก็ได้ค่ะ เขาถ่ายสวยดี แล้วก็retouch เก่งมาก เนียนเป็นสาวเกาหลีได้เลยค่ะ 3 สำเนาพาสปอร์ตค่ะ อันนี้ถ่ายไว้เยอะๆก็ดีค่ะ ได้ใช้อยู่แล้ว 4 ใบตรวจสุขภาพภาษาอังกฤษค่ะ รวมถึงการตรวจปอด ตรวจวัณโรค แล้วก็ช่วงนี้มีโควิดก็ต้องตรวจด้วยค่ะ ถ้ามาตรวจที่เกาหลีจะต้องตรวจโดยโรงพยาบาลที่รัฐกำหนดให้เท่านั้นค่ะ แต่ว่าถ้าตรวจที่ไทยก็ตรวจที่โรงพยาบาลปกติเลยค่ะ ไม่สามารถใช้ผลตรวจจากคลินิกได้นะคะ 5 ค่ะ สัญญาเช่าบ้านพร้อมกับสำเนาบัตรประชาชนของเจ้าของบ้านหรือนายหน้าค่ะ จริงๆแล้วทางมหาลัยก็มีหอพักให้นะคะ เป็นหอรวมค่ะ ไม่สามารถเลือก roommate ได้ แล้วก็ค่าเช่าเป็นเทอมต่อเทอมค่ะ เทอมละ 1,200,000 วอน ก็ประมาณ 32,240 บาทค่ะ อันนี้จ่ายพร้อมค่าเทอมเลย แต่ว่าส่วนใหญ่จะเต็มเร็วค่ะ มาก่อนได้ก่อน แล้วก็ย้ายออกกลางคันไม่ได้ แต่ว่าถ้าจองหอพักได้ก็จะตัดปัญหาเรื่องการหาบ้านเช่าระหว่างมาเรียนได้ค่ะ เดี๋ยวเรื่องที่อยู่หรือว่าบ้านเช่าจะมีเล่าให้ฟังใน EP ต่อไปด้วยค่ะ 6 ค่ะ สำเนา statement ที่มีเงินอยู่ในบัญชีไม่น้อยกว่า 10,000 ดอลลาร์หรือว่า 300,000 บาทค่ะ และก็สุดท้ายค่าธรรมเนียมประมาณ 60,000 วอนค่ะ อันนี้ให้เตรียมเป็นเงินสดไปนะคะ โดยขั้นตอนการไปขอวีซ่าของเรานะคะ ย้ำอีกครั้งว่าเรามาขอที่เกาหลีค่ะ ก็คือเข้าเกาหลีมาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวปกติตอนที่ยังไม่มีโควิดค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่สามารถเล่าประสบการณ์การไปขอวีซ่าที่สถานทูตเกาหลีในไทยได้นะคะ อันนี้ขออภัยด้วยค่ะ แต่ว่าการไปขอวีซ่าในเกาหลีก็จะมีขั้นตอนประมาณนี้ค่ะ ก็คือเข้าไปทำการลงทะเบียนสร้าง Account ที่เว็บ Hi Korea ค่ะ พอได้ username password แล้วต้องจองคิววันเวลาเข้าไปยื่นเอกสารขอวีซ่าค่ะ แล้วก็เอาเอกสารไปยื่นที่สำนักงานตม.ในเขตที่เราอาศัยอยู่ค่ะ อันนี้เช็คได้หลังจากที่สร้าง Account แล้วนั่นเอง พอถึงวันเวลาก็ไปที่ตม.ค่ะ ไปถึงก่อนเวลาสักหน่อย แล้วก็เอาเงินสด 60,000 วอน ไปจ่ายค่าธรรมเนียมในมุมเล็กๆในตม.นั่นแหละค่ะ พอจ่ายแล้วก็จะได้เป็นใบเสร็จมาค่ะ ให้เอาใบเสร็จนี้ยื่นให้เจ้าหน้าที่ตอนยื่นเอกสารค่ะ ถ้าเอกสารเรียบร้อย เจ้าหน้าที่จะออกเอกสารพร้อมกับวันที่ที่ให้เราไปรับบัตร Alien Card หน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะระบุข้อมูลเราแล้วก็ประเภทวีซ่าไว้พร้อมกับวันที่แล้วก็ระยะเวลาค่ะ
แต่แอบตกใจอันนี้นิดนึง เขียนว่า Alien Card คือยังไง คือฉันมาจากต่างประเทศไหม หรือว่าฉันมาจากต่างดาว แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีประเด็นกันอยู่นะคะ ว่าเขาจะให้เปลี่ยนไม่ให้ใช้คำว่า Alien Card เป็นอะไรไม่แน่ใจ เดี๋ยวแปะไว้ให้ดู ก็เป็น Alien ไปก่อน คลิกคลิก
ส่วนที่ไทยก็ต้องเข้าไปจองคิวที่เว็บไซต์สถานทูตเกาหลีในไทยเพื่อยื่นเอกสารเหมือนกันค่ะ โดยต้องกรอกแบบฟอร์มที่มีให้ดาวน์โหลดหน้าเว็บ แล้วก็เตรียมเอกสารตามนี้พร้อมกับค่าธรรมเนียมค่ะ สามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของสถานทูตเกาหลีในไทยได้เลยนะคะ จบไปในส่วนของการแนะนำโปรแกรมการเรียนและคอร์สต่างๆ วิธีสมัครเรียนรวมถึงเอกสารและการขอวีซ่าที่เกาหลีแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็เตรียมตัวมาเรียนภาษาเกาหลีได้แล้วค่ะ แต่ก่อนจะเปิดเทอมเดินเข้าห้องเรียนไป안녕하세요กับ선생님หรือเพื่อนๆแล้วเนี่ย จะยังมีขั้นตอนของการปฐมนิเทศ แล้วก็อื่นๆเกี่ยวกับการเรียนอีกค่ะ รายละเอียดเราจะไปต่อกันใน EP หน้านะคะ หากมีข้อสงสัยอยากสอบถามหรือว่าอยากพูดคุย คอมเมนต์เข้ามาได้ตลอดเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ วันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ